โอเคครับท่านผู้ชม โอเคโยมเราจะไปกันแล้วกับ part นี้ เจ๋ โอ้ที่นี่มันสวยจริงๆ เจ๊
เสร็จยอไหมจ๊ะ โอ้
เฮ้ย
Swerve and I dip, swerve and I dip, turn, turn.
มึงไหวใครมึงไหวใคร ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เราไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันอันตราย เฮ้ย โอ้ของดีดีตรงไหนวะ โอ้เต็มเลย
ฉันอยากจะกินไก่ให้ได้ภาย
กูว่าไอ้เหี้ยอ้วนนี่เต้นจะตีแรงน่าดูอะ กูคือดาบไรคาร์ดนะโอ้โหดาบไรคาร์ดแรงชิบหายเลย สมแล้วที่แม่งเป็นคนกลืนกินมือกลืนกินเทพไอ้ชิบหาย โอ้โหดาบไรคาร์ดนี่มันแรงจริงๆฮะมึงเก่าอะ ไอ้เชี่ยนี่โดนไฟเม็ดเมอร์เป็นไงล่ะมึงไปเลย ดาบโอ้โหกลืนกินเทพเอาเฮียไม่โดน โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนอันก่อนมึงก็มาเหอะใครอะ
ปัญญาอ่อน
โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ โอ้โหไฟ เอาตีก็ไม่โดน มึงตีก็ไม่โดนนะมึง ตีก็ไม่โดน อ้าว ไม่พี่ครับ skill อย่างเท่ ไปได้ด้วยเหรอ โอ้ได้ไงเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน ไอสัตว์ skill อย่างเท่ ไอเหี้ยตายอย่างหมาโอ้ยไม่ได้หมาหรอกมึงดูกูเล่นดิคือพร้อมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง เจ็บรู้ไหม รู้ไหมมันเจ็บอ่ะโอ้โหมึงแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะพี่มันเจ็บ ไว้เถอะขอวิจิตพรเถอะ เออ เอ้ยไอ้ข้างบนน่ะเจอกู พี่ครับมึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เอง มึงทำอะไรกูไว้อะมึงไปคืนข้างล่างไปมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บมันเจ็บไหมมันเจ็บไหม โอ้ยเสตา โอ้ก็ไปดูนะครับ โอ้ยอ่อน โอ้ยเฮียเรือเต็มโอ้นั่นไง โอ้ย อย่ามาดูถูกกูนะกูเวทต้อง300กูฟาร์มแทบตายจะบอด สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยจะไม่ตายเหรอ What the fuck โอ้มึงเห็นแล้วแหละ อย่า อย่า no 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 อย่าตีมั่วซั่วมันผิดกฎหมาย ปุ๊บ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 โอ้โหมันกิ้งหลบกันไอ้เหี้ยโอ้ กูแล้วคืออะไร เฮ้ยรอก่อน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  มึง อะไร อะไรโอ้ คิดว่าแม่งจะเก๋าโอ้โหกูนี่ไม่มีคำจะพูด ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่กูน่าจะตายอีกข้างบนเอาข้างบน เอาดิครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ อ้าวตรงไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ยรู้ไหมมันเจ็บอ่ะ กูไม่น่ามาตรงนี้เลยโอ้เอามาทำห่าเลยเนี่ย กูไม่น่าเลยโอ้อะไรวะหลงข้างล่างดิโอ้ โอ้ยเหี้ยตกใจเฮ้ยเบาๆดิเหี้ยอยู่ละ อ๋อ มึงแล้วเหรอ มึงสักรอบไหมที่กูจะไม่เจอมึงน่ะ เฮ้ยเสียมานาวเยอะนะ โอ้ย โอ้ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เออ ดบดาบมาแบบ fuck you ดิสัตว์ ไอ้เหี้ยสิงโตนำโชคเต็มเลย เออ กินน้ำดีกว่าไม่ไหว ไหนว่าลาดานะอยากโดนลาดาแล้วบอสอะไอ้เหี้ย spoil ประกันนี่โดนลาดาหน่อย เอ้า สวรรค์ อ้าว โอ้แก่แล้วเชียวว่า
It was never kindly Miquella, was it?
ตามรอยมิลาแต่ตามรอย
The Erdtree was leading you all along, so that you might ascend to lordship.
ทำไม เจ้าคือผู้จะขึ้นเป็น ราชาใช่ไหม
Why come to these lands to begin with?
ถ้าเช่นนั้นทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ
I suppose it must be what His Eminence, or perhaps the Erdtree, desired all along.
คงเป็นความปรารถนา ของท่าน มิเคล่าไม่ก็ผู้สาทองสินะ
The clashing of the favored lords,
ให้เหล่าราชาได้ ประจันหน้า
such that one would prevail.
และตัดสินให้รู้แพ้รู้ไหมเอาเถิด
So be it. If you insist upon facing Miquella the Kind,
หาก เจ้ายืนการจะไป ทำมิเคล่าข้าก็จะ
then I will run you through whoever you might be.
ช่วยดาบทะลวง สิ
Don't tarry now.
เอ้า ฮ่ากูมีเพื่อน เดี๋ยวนึงกูมีของดีที่มึงเล่นด้วยนะ กูจะแทงให้มึงไส้ไหลเลยแหละ อะไร
I leave Dane and our allies will never allow this. I am the Redmane Freya. The time has come. I could not hope for a worthier foe.
สวัสดี ครับ
This is our moment. Let's make it something to remember.
โอ้ยขอแทงนะครับ ฮ่าไม่โอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
And I fight you.
เดี๋ยวไม่มีใครช่วยกูเลย เดี๋ยว โอ้ย เอามึงก่อน โอ้ยแรง เจ็บรู้ไหม
I never
มันเจ็บรู้ไหมมันเจ็บรู้ไหม
but you must
เฮ้ยกินยาทำไม เฮ้ยชุดเกราะสวยดีดิ โอ้ยโอ้ไม่เจ็บ โอ้ยมัน
I am here.
เจ็บรู้ไหม
After nearly the time.
โอ้ยตานี้กูมันอย่างเดียวเลยโอ้ย เฮ้ยสมาชมรายการตีกันอะ คือจะตีกูคนเดียวโอ๊ย ใครตายวะ เฮ้ยโดนลุมกันเต็มเหรอเพื่อน
Forever.
มึงหาเรื่องกูใช่ไหม หาเรื่องกู เฮ้ยมึงเงือดเหรอมึงเงือดเหรอ เฮ้ยโอ้โดนลุมโดนลุม
Has been it's the world.
โอ้ นี่เหี้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ใจเย็นใจเย็นพอแล้วมันตายแล้ว เรดาร์ตายแล้ว ไอ้เหี้ยลุมซะไอ้สัตว์ นี่ก็เด็กช่างอีก ขอโทษนะ นายเป็นคนที่น่ารัก ขอโทษนะ แต่กูคือลาดานวะขอโทษนะตายอย่าง มีเกียรติซะ แล้วมึง เอามา รุ่นน้องกูอยากดูกูใช้วิทยายุทธเอ้าเป็นอะไรครับพี่ ไม่พูดไม่จ๋าเลย เอาแล้วมงนี่ไม่ให้กูเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยขี้งกว่ะ ข้างหน้าจะมีอะไรต่อไปก็ได้ <laughs> โอ้โหว่าลุมสกรรมแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้แม่งแบบลุมอ่ะเอื้อเอื้อเอื้อกันอ่ะเหี้ยอย่างเท่อะ เดินโหลลุมโคตรมันเลย สวัสดีครับลุง
Righteous tarnished.
โอ้เดินผู้มัวหมองเมื่อ คู่เจ้าสู้ได้
That was an astounding battle, to be sure.
งดงามมาก <laughs> กูแต่อย่างเดียวเลย
Now I suppose this leaves only one.
ทีนี้ก็ เหลืออีกแค่ก้าว เดียวเท่านั้น
But in truth, I cannot calm my quivering.
อย่าง ที่คิดตัวข้าสันเทาไม่ละลด
Challenging a god is no small matter.
ก็คงไม่ แปลกหากกำลังจะท้าทายเกียรติโอเค โอ้ โอ้ โอ้โอ้ตีราดานแล้วเว้ยโอ้โอเคตายตอนนี้เต็มเลยนะ โอ้ราดาน โอ้อยากโดนกอดอ่ะ โอเคชม เราจะไปกันต่อเฮ้ยตัวช่วย ไทยบอลเลือดเยอะขึ้น ก็ใช้ในเถอะใช้เป็นประโยชน์ กดก่อนเลย
My loyal blade
ดาบของข้าและวีรชนแห่งเทพ
and champion of the festival.
การ อ้าวไม่ได้ยังไงอะ
Both your deeds will ever be praised in song.
การต่อสู้ของพวกเจ้าจะถูกเล่าขานไปตลอดชีวิตเจ้า การดิ
Now,
ข้าปริ ยานจะได้รับการเทิดทูนและวิสันกันของท่าน
the vow will be honored, and my lord brother's soul will return,
พี่ก็จังหวนคืนไอเฮียลาดาน อ้าว
so that he may be my consort.
เอาลาดาน ไอเฮีย เอามือกูสั่น โอ้มือสั่น โอ้ยโอ้ย ดาบมึงหนักจังวะ โอ้ยเท่เท่เท่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ยโอ้ย นี่โชว์โชว์ โอ้โอ้ เอากี่ตัวดีครับ ไม่กูเอากี่ตัวดีครับนี่กูจะตายนะ โอ้ โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ทำเป็นเท่ ปั๊บ
General Radahn.
โอ้โจ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หูยากูหมด ไปตีมันสิจะไป เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าจ้า เฮ้ยโอ้ยเฟสสองไวจังวะ ใครมา ใครมามือโอ้โหมือสั่นจริงนะผู้ชม มือสั่นจริง มึงโดนลุม โอ้โหที่ผ่านใส่เรื่องมันเยอะนะ โอ้ย หนังไก่กูยิงตีไม่เข้าเลย เพราะกูช่วยเพื่อนไงเชิญเพื่อนมาเล่นเก่งเหรอมึงเก่าเหรอลาดาน นั่นอะไรอ่ะ แสง แสงถ่ายรูปไปท่าน
Lord Brother.
ท่านพี่ แต่ไม่ใช่ผู้หญิง ท่านพี่ ท่านพี่ท่านพี่
At long last you are returned.
ในที่สุดก็กลับมาหาข้าเสียทีกับเฮียอะไรอยู่ตรงนั้นแหละ
Tarnished one.
ผู้มองเอ๋ย ใช่มือสั่น
Aspiring Lord of the Old Order. If you have known sin, if you grieve for this world,
โอ้ถ่ายรูปเลย สวย
yield the path forward to us.
สวยมากเลย โอ้ยสวยสวยหัวใจใหญ่น่าสวยที่สุดเลย โอ้
To I, Miquella, and my promised consort,
โอ้มือสั่น
Radahn.
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว เฮ้ย ย่าไม่เข้าดิบึงละดัน โอ้ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นกู โอ้โหกุกกกกกก อย่าเป็นกูอย่าเป็นกู เฮ้ยโจโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ อะใครโดนกดเฮ้ยกูไม่โดนกดวะ โอ้ย โอ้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 
It's up to you now. Trainers of one wish.
ถ้ากูไม่โดนกอด กูเครื่องกูไม่โดนกอด เฮ้ยจ้าจ้าจ้าก็ไม่โดนนะครับ เฮ้ย โอ้ โอ้ยทำไมโดนเป็นกูแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า โอ้ยโอ้ยกูทำไมเลือดกู โอ้โห อ้าวเอาเชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเหล็กเลยเนี่ย ใคร โอ้ยโห โอ้โห ผมบอกไม่ได้โอ้โห โอ้ย โอ้โห ไอสัตว์เข้ามาไม่ถึงเสี้ยวกูแม่งก็ ไอ เขว <laughs> มาตายตรงโอ้ข้างหน้านี่เลยอ่ะคือมันแบบลาดานคือไม่ให้กูเกิดอ่ะ โอ้ย โอ้ชิบหายแล้วไง อ้าวกอดเพื่อนกูด้วย เพื่อนกูไม่โดนกอดบ้างอ่ะ โอ้ย กูตาย โอ้โหแสบตาเลย เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ เพิ่งมากอดตอนนี้เหรอ ไอ้เฮียไม่อยากโดนกอดละถ้าเล่นกับเพื่อนกูนะ ไอ้เฮียจะเดือกแต่จะโดนกอดสักหน่อยอ่ะแม่งไม่มีบีก็คนอื่นแม่งโดนกอด โอ้ยทำไมมันตีกันไวจังวะ ไม่เจ็บหรอกไอ้สัตว์ โอ้ยชิดโอ้โหเบเบ้เลยมึง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นะ กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเจ้าจะกูแล้วจะกู เฮ้ยเอามันเอาเพื่อนเลย โอ้ย ขอบคุณครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย ไอสัตว์เล็กโอ้เล็กไอ้แม่งมึงเลือดแบบคนพอคนแม่มึงเจ็บมากเลย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ละด้าน แสนเองนะ300,000แต่คนหนึ่งเขาตีกันขอโทษครับขอบอด้วยครับ โอ้ท่านี้นี่หว่าโอ้อยากจะโดนกอดแล้วใครก็ได้เช่นเรื่องผมดีผมอยากโดนกอดอ่ะ ผมมาแค่อยากโดนกอด โอ้ท่านมิเคล่าเอ้ยใช่ว่ามิเคล่าใช่โอ้ยอยากจะโดนกอดแม่งไม่โดนอ่ะโอ้ คืออะไร ท่านพี่ ผู้ชายไม่เหรอ ข้าจะกลายเป็นเทพเจ้าให้ได้ ขอดูหน้าหน่อยดิ พวกเราทำตามคำปฏิญาณในได้สำเร็จไม่สำเร็จหรอกกูฆ่าแล้ว ผู้ชาย แต่สวยมากเลย ได้โปรดขึ้นเป็นราชาของข้าด้วยอ้าวกูเหรอมาดีครับ ผมได้หมดแล้วนะผู้หญิงผู้ชายผมก็ได้หมดแล้วครับ ไอ้เหี้ยเป็นเกย์แล้วกู ข้าปรารถนาทำให้โลกนี้อ่อนโยนขึ้นไม่โยนอ่ะ ลาดาไม่โยนกูเลยนะ รู้ไหมว่าลาดาน่ะไม่เคยอ่อนโยนกับกูเลยนะมีแต่ มิเคล่าอ่อนโยนแม่งกอดแต่กูไม่ได้กอดแก เนี่ยประเด็นสำคัญคือกูไม่ได้กอดอ่ะ อ๋อขอบคุณครับได้ชุดเลยโอเคได้ quest นี้ดีแล้วได้ชุด อ้าวลุง รู้ไหมว่ากูเชิญพวกมึงสองตัวมาเนี่ยสองคนมาเนี่ยแม่งบอสแม่งอึดชิบหายเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดวงตาแม่งมองด้วยเว้ยเฮ้ยเกลียด ด้วยตาเล <laughs> เออท่านี้สวย โอเคชมกับ part นี้แต่ตรงๆนะผมแค่คิดอย่างเดียวคือผมไม่ชอบที่อย่างเดียวได้ไหมผมไม่ชอบเลยไหม ไม่ชอบที่มันไม่ให้ผมกอด ผมคาใจคือมันไม่ให้ผมกอด มิเคล่าไม่ให้อ่อนโยนกับผมเลยมิเคล่าไม่ให้ผมกอด ผมอยากได้การกอดจากมิเคล่า ผมอยากได้กอดคนอื่นเขาได้กอดกันนะ ABC ตัวอื่นแม่งได้กอดอ่ะ แม่งทั้ง mimic ที่ผมเจอน่ะมันอยากจะได้กอดอ่ะแต่ครับเพื่อนผมเนี่ยผมแม่งไม่ได้กอด ฮะ วายขอกอดหน่อยได้ไหมใจทานนะครับผมหน่อยผมอยากโดนกอด ขอ กอดอะขอแค่ได้กอดอะ ได้กอดอะใครก็ได้ชื่อทีขอได้กอดกอดโอ้กอดหน่อยโอ้มิเคล่าโอ้ฟังข้างหูข้างๆหน่อยโอ้มิเคล่าโอ้กอดกอดเนี่ยแม่งไม่ได้กอดโอ้ยอยากได้กอดอ่ะโอ้ผู้ชายกันนั่นกอดใช่ไหมแล้วก็ผู้ชายอยู่ข้างหลังส่วนหน้าตาสวยๆแล้วบอกว่าโอ้ยจงหยุดเถิดนะโอ้จงหยุดเถิดโอ้เสียงหวานเจ้า ก็เชิญครับเกมได้รี part นี้กับ บอสลาดาบอสมิเคล่ากับลาดานะครับผมก็เจอกันครับคุณบาย แต่ตรงว่าสนุกนะ ไอตัวอื่นแม่งน่าโมโหไอตัวเวลาด่าสนุกเพราะอะไรมิเคล่าเนี่ยมิเคล่าแม่งอ่อน เจอกันครับคุณบาย เฮ้ยโดนกอดแล้วแม่ง